ผมเดินไปดูน้ำถนนถึงคุณท่านเนี่ยไม่มีเขาอย่างงี้หรอก สวยด้วยนะ
เกี่ยวอะไรจะตากแล้วก็มัดเป็นถุงใครอยากได้ก็เอาผมจะจดไว้ครับสวัสดีครับช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ วันนี้พาพี่น้องไปเยี่ยมชมที่นาชาวบ้านนะครับ แล้วก็มาดูที่นาของสุดาฟาร์ม มันจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ พอดีแฟนคลับนะครับ อยากจะชมที่นาใกล้เคียง เป็นนาปรังนะครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน นี่แหละครับเราจะไปรถคันนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปด้วยกันนะครับ ชาวบ้านทำนาปรัง นะครับ ก็พี่น้องดูได้นะครับ แต่ของผมมันเป็นจุดที่อยู่ปลายๆนะครับพี่น้องคงจะเห็นรั้วนะครับ แล้วก็ แทงน้ำนะครับ เดี๋ยวพาไปดูของชาวบ้าน นะครับก็มีแต่ หญ้านะครับส่วนมากแต่ของสุดาฟาร์ม หญ้าไม่ค่อยมีนะครับแปลกมากนะครับพี่น้องเพราะว่าผมใช้วิธีการทำ มันต่างจากเขา นี่แหละครับ ก่อนอื่นให้พี่น้องได้ดู กันเต็มๆ นี่แหละครับพี่น้องครับดู ดูรวงข้าวมันต่างกันมากนะครับรวงข้าวของชาวบ้านนะครับ มันต่างกันฟ้ากับดินเลย แล้วก็ เขาทำนะครับ พี่น้องครับผมบอกจริงๆนะครับว่าเขาทำแบบเดิมๆนี่แหละครับ ดูดูที่ ข้างล่างข้างล่างนะครับ ก็ผมไม่อยากจะบรรยายเลยนะครับ เขาทำแบบหวานหวานทีมาก คือข้าวหนึ่งรวง นี่แหละครับข้าวหนึ่งรวงก็คือหนึ่งต้น นะครับ แต่ของสุดาฟาร์มจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับพี่น้อง แล้วก็ดูนะครับ โดยธรรมชาตินาปรังเนี่ยจะไม่ล้ม นะครับ แต่จุดนี้ล้มล้มนี่สาเหตุเนื่องจากว่า เขาใช้ปุ๋ยยูเรีย นะครับใช้ปุ๋ยยูเรีย แต่ผมไม่ได้ใช้นะครับ นี่แหละครับเขาใช้ปุ๋ยยูเรีย นาสวยหญ้าก็สวย นะครับ ก็ไม่อยากจะบรรยายนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้าวสุดาฟาร์ม ดูข้าวของสุดาฟาร์มนะครับ นี่นะครับ ดูการแตกกอการให้ผลผลิต พี่น้องดูข้างล่าง อันนี้นาดำ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนาหวานนะครับของเขาก็หวาน ของผมก็หวานมันต่างกัน นี่แหละครับ พี่น้องดูได้นะครับมันคนละชั้นกัน คือการหว่านของผมกับของเขามันต่างกันนะครับและการดูแลมันต่างกัน ผมดูแลข้าวผมเน้นธรรมชาติ นะครับ เน้นธรรมชาติมีส่วนร่วม โดยปกติธรรมชาติข้าวเนี่ยเขาก็จะสวยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าชาวนาเรามีความคิด เดิมๆไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ข้าวก็เป็นตระกูลหญ้าที่ ที่มีความอดทนนะครับ สามารถที่จะเลี้ยงคนทั้งโลกได้ นะครับคลิปนี้ ผมให้พี่น้องดูรูป เป็นหลักนะครับผมไม่อยากบรรยาย นะครับ ผมเห็นชาวบ้านทำนาแล้วผมเหนื่อย ผมทำให้ดูนะครับ พี่น้องดูผลผลิตต่างกันมาก เดี๋ยวติดตามในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ผมพา พี่น้องเดินดูที่นาชาวบ้านนะครับ คือผมเข้าไปในบ้านมีแต่คนพูดว่าข้าวสุดาฟาร์มสวยสุดาฟาร์มสวยนะครับ ผมก็เลยพาพี่น้องเดินดูที่นาชาวบ้าน ส่วนคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ